สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ วันนี้จะพามาชิม อินทผลัมเมื่อวานไปสวนมาจ้า เมื่อวานไปสวนอินทผลัมมา นี่นะคะ เวลากัดเราจะกัดด้านข้างนะคะกัดด้านนี้ มันจะหวาน มันเป็นเทคนิคในการกัดอินทผลัมนะ ถ้าสมมุติเรากัดแนวนี้นะคะ มันจะฝาด มันจะไม่หวานเจี๊ยบเหมือนกับ กัดแนวนี้นะคะ ลองไปทำดูค่ะ หวานเจี๊ยบเบาหวานแน่นอน หมอด่าแน่ รับประกัน